สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีสีสุกสว่างมากๆเหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกไว้กับต้นไม้อื่นๆที่มีสีเข้มของใบมากกว่าและที่สำคัญก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่โตเร็ว นอกจากนี้ความโดดเด่นจากใบที่สุกสว่างดังกับสีทองนี้ก็จึงทำให้ชื่อที่ตั้งขึ้นในภาษาไทยนั้นเป็นชื่อที่ไพเราะเพราะพริ้งมากๆชื่อเดิมคือชะแมบทองแล้วก็ชื่อใหม่ที่ไฉไลแล้วก็น่าปลูกมากยิ่งขึ้นก็คือทองนพเก้าหากท่านกำลังมองหาไม้ยืนต้นที่มากอรรถประโยชน์ทั้งจะเป็นไม้พุ่มก็ได้ทั้งจะเป็นไม้ยืนต้นก็ได้เช่นเดียวกัน ไปรับชมข้อมูลในการปลูกเจ้าชะแมบทองกันครับ ก่อนอื่นเลยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับชะแมบทองหรือทองนพเก้าอย่างที่ว่าไปนะครับชื่อเดิมของเขาคือชะแมบทองที่ได้เติมคำว่าทองมาหลังจากต้นชะแมบ ก็เป็นต้นที่มีการกลายพันธุ์มาจากต้นเดิมก็คือต้นชะแมบซึ่งมีใบสีเขียวออกเข้มๆกว่านี้แต่ว่าสายพันธุ์นี้ได้มีการปรับปรุงแล้วก็มีการคัดเลือกพันธุ์กันขึ้นมาใหม่นอกจากนี้แล้วชื่อใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิมอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นก็คือชื่อทองนพเก้าก็มาจากสีของใบที่ออกสีเหลืองหรือสีทองนี้แล้วก็ต่อไปด้วยนพเก้าก็ยิ่งทำให้น่าปลูกมากยิ่งขึ้นถ้าหากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่มีชื่อดีแล้วก็มีสีสุกสว่างของใบอย่างนี้แล้วก็ เราไปตามติดกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเจ้าต้นชะแมบทองนั้นหรือต้นทางของเขาคือต้นชะแมบนั้นไม่ได้เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ประการใดนะครับแต่ว่าก็คุ้นเคยกับสภาพบ้านเราได้ดีพอสมควรเลยเพราะเนื่องจากว่าถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ในเขตร้อนชื้นของทวีปแอฟริกากับทางด้านทิศตะวันออกของแอฟริกานะครับแล้วนอกจากนี้ก็ในแถบมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วก็รวมไปถึงออสเตรเลียก็มีต้นชะแมบซึ่งเป็นต้นทางก่อนกลายพันธุ์มาเป็นสีทองนี้ ก็มีเจ้าต้นชะแมบหรือชะแมบสีเขียวนั้นเกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วอย่างที่ว่าไปในตอนต้นก็คือการกลายพันธุ์จนมาได้สีเหลืองทองแบบนี้ก็มีการคัดเลือกแล้วก็มีการปรับปรุงพันธุ์มีการคัดเลือกสายพันธุ์กันในพื้นที่ของออสเตรเลียจนได้มาเป็นเจ้าชะแมบทองหรือทองนพเก้านั่นเองซึ่งในชื่อไทยที่ได้เติมคำว่าทองลงไปนี้ในชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าชะแมบทองหรือทองนพเก้านั้นก็มีการเติมชื่อคำว่าสีทองเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าชะแมบก็คือ Dendrobium umbellatum แต่พอมาเป็นชะแมบทองก็เป็น Dendrolobium umbellatum แล้วก็เติม Aurea เข้าไปซึ่ง ชื่อชนิดพันธุ์ตรงนี้แหละ ก็บ่งบอกถึงความมีสีทองของใบไม้ของเขานั่นเองทีนี้เรากลับไปดูชื่อวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อ genus หรือชื่อสกุลของเขาสักนิดนะครับชื่อสกุล Dendrolobium ก็มีรากศัพท์มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำก็คือคำว่า dendron ซึ่งแปลว่าต้นไม้แล้วอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า lobos ซึ่งหมายถึงฝักหรือแคปซูล ในที่นี้ก็มาจากสันฐานสำคัญของต้นไม้ในสกุลนี้ก็คือมีการให้ผลรวมในรูปแบบรูปฝักนั่นเองอย่างภาพที่มือเย็นขึ้นให้เห็นไว้ตรงนี้นี่เป็นคุณลักษณะที่โดดเด่นหรือเป็นสันฐานที่โดดเด่นจนนักพฤกษศาสตร์นำมาตั้งเป็นชื่อสกุลว่า Dendrolobium นั่นเองนอกจากนี้แล้วชื่อ umbellatum ก็มาจากสันฐานอันโดดเด่นของดอกด้วยเช่นเดียวกันโดยดอกของเขานั้นมีรูปคล้ายดอกถั่วซึ่งเราจะเห็นปากกระเป๋าเขาหรือกลีบดอกหนึ่งซึ่งมีขนาดแผ่กว้างออกมาโดยคำว่า umbellatum นี้ก็หมายถึงร่มก็ชี้หรือแสดงให้เห็นจากสันฐานของปากกระเป๋าหรือกลีบดอกกลีบใหญ่นี่แหละที่แผ่กว้างออกคล้ายร่มนั่นเองในทุกๆคลิปของมือเย็นที่เราพูดกันถึงเรื่องของต้นไม้นะครับพยายามจะพูดในเรื่องของชื่อวิทยาศาสตร์ทุกๆคลิปไปเลยเพราะว่าชื่อวิทยาศาสตร์สำคัญนะครับทำให้เราจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นหนึ่งออกจากอีกต้นหนึ่งได้อย่างชัดเจนแล้วที่สำคัญก็คือบางชื่อนั้นจะสะท้อนถึงถิ่นที่มาหรือถิ่นกำเนิดของต้นไม้นั้นแล้วก็รวมไปถึงสันฐานที่เด่นๆของต้นไม้นั้นด้วยทำให้เราเข้าใจต้นไม้นั้นอย่างลึกซึ้งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ช่วยเราจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นนั้นออกจากต้นอื่นๆรวมไปถึงเข้าใจอุปนิสัยคร่าวๆของเขาจากชื่อของต้นไม้นั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในลำดับต่อมาเรามารู้จักเขาในฐานะของการเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กหรือเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางก็ได้นะครับเพราะว่าความสูงที่เจ้าชะแมบทองให้เราได้ก็ตั้งแต่6 เมตรเป็นต้นไปเลยอาจจะเห็นเขาสูงถึง15 เมตรก็เป็นไปได้แล้วก็รวมไปถึงคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือความไม่ผลัดใบนั่นหมายความว่าเจ้าชะแมบทองนั้นจะไม่มีฤดูกาลใดฤดูกาลหนึ่งที่เขาทิ้งใบหมดทั้งต้นให้เหลือแต่เพียงกิ่งก้านเท่านั้นโดยธรรมชาติก็จะเป็นต้นไม้ที่ทยอยให้ใบแล้วก็มีการร่วงหล่นของใบที่มีอายุมากร่วงหล่นไปเป็นประจำแบบนี้เพราะฉะนั้นนำมาซึ่งงานที่จะต้องเก็บกวาดพอสมควรนะครับถ้าหากเราต้องการจะให้บริเวณพื้นด้านล่างของต้นชะแมบทองนั้นดูสะอาดตาก็จำเป็นจะต้องเก็บกวาดพอสมควรเลยทีนี้เราไปดูสันฐานที่สำคัญของชะแมบทองครับว่าการที่เขาเป็นไม้ยืนต้นเราจะเห็นลำต้นที่ยืนต้นตั้งตรงไปแล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีการให้กิ่งก้านแต่กิ่งก้านออกไปพอสมควรเลยโดยลำต้นของเขาก็จะมีสีเทาอมน้ำตาลเมื่อลำต้นใหญ่โตขึ้นไปเราจะเห็นรอยแตกเล็กๆแล้วก็แตกขึ้นไปตามแนวยาวแบบนี้เต็มต้นไปหมดเลยกิ่งอ่อน แล้วกิ่งที่มีการแตกออกมาเนี่ยก็จะมีแตกกิ่งออกมาจากบริเวณตัวลำต้นหรือกิ่งก้านสาขาขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือตัวใบที่เป็นใบประกอบที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็1ใบอาจจะมีสัก 3-5 ใบโดยเป็นใบประกอบปลายใบเดียวใบย่อยของเขาเนี่ยนะครับที่มีลักษณะโดดเด่นก็คือจะเป็นรูปไข่กลับหรือเป็นรูปไข่ แล้วก็เส้นใบชัดมากๆนะครับปลายใบทู่หรือบางอันก็อาจจะเป็นปลายใบแหลมแล้วก็โคนใบมนสักนิดหนึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่สำคัญนะครับแต่สิ่งที่ดึงดูดตาดึงดูดใจให้เรามีความชอบใจในเจ้าชะแมบทองก็คือตัวสีที่ออกจะเป็นสีเขียวอมเหลืองหรือเป็นเขียวมะนาวแบบนี้ถ้าดูผ่านๆดูเผินๆไกลๆนะครับด้วยอายุของใบที่มีความแตกต่างกันไปตามการเกิดก่อนเกิดหลังก็จะมีสีเขียวอมมะนาวแบบนี้แล้วก็ใบที่พร้อมจะร่วงหล่นก็จะออกเหลืองๆนอกจากนี้แล้วพุ่มใบที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยถ้าหากเราปล่อยเขาไว้โดยที่ไม่ให้เขาเจริญเติบโตมากนักแล้วเราก็สามารถจะปลูกควบคุมเขาไว้ในฐานะของไม้พุ่มได้เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุที่ว่าเจ้าชะแมบทองนั้นเป็นต้นไม้ที่โตเร็วเลยนะครับถ้าหากท่านต้องการต้นไม้ยืนต้นที่อยากปลูกเขาไว้โดยเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกซื้อกล้ามาขนาดสัก1เมตรเราอาจจะได้เห็นต้นที่สูงใหญ่ 2-3 เมตรภายใน1ปีเลยเป็นไปได้เลยสำหรับชะแมบทองเพราะเป็นต้นไม้ที่โตเร็วประกอบกับคุณสมบัติการเติบโตเร็วแล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ยให้พุ่มใบแน่นก็จึงมีผู้ที่นิยมปลูกเขาในฐานะของไม้พุ่มแล้วก็ปลูกเป็นแปลงแล้วก็มีการตัดแต่งทรงพุ่มควบคุมทรงพุ่มไว้ในระยะเท่านั้นสูงสัก1เมตร1เมตร20ก็แบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันจากการที่เขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนชื้น ตามภูมิภาคต่างๆของโลกการเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับสามารถจะเจริญเติบโตให้ดอกให้ผลเป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็เราจะเห็นคุ้นชินตาเลยประกอบกับชะแมบทองนั้นสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ดแล้วก็ทำการตอนกิ่งซึ่งวิธีการที่นิยมส่วนใหญ่จะเป็นการเพาะเมล็ดเพราะว่าติดผลง่ายแล้วที่สำคัญก็คือเมล็ดก็มีอัตราการงอกสูง แล้วก็มีการเจริญเติบโตเร็วจึงเป็นวิธีการที่นิยมมากๆเลยนะครับด้วยเหตุนี้ราคาก็จึงย่อมเยาแล้วสามารถจะเข้าถึงได้โดยที่ไม่ต้องใช้สตุ้งสตังค์มากนั่นเองนะครับถ้าหากท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจที่จะปลูกชะแมบทองอย่าเพิ่งเดินไปซื้อชะแมบทองมานะครับสำรวจตรวจสอบพื้นที่ของเราเสียก่อนว่าได้รับแสงแดดเต็มวันหรือเปล่าหรือถ้าจะให้หย่อนคล้อยลงมาสักนิดนึงก็ 4-6 ชั่วโมงต่อวันที่จะต้องมีปริมาณแสงแดดอย่างเพียงพอแบบนี้จะปลูกชะแมบทองได้ผลดีมากๆได้พุ่มที่เต็มไปด้วยใบที่มีสีทอง แต่ถ้าน้อยกว่านี้แล้วก็ปลูกใต้ร่มไม้ใบบางอื่นที่มีโอกาสทำให้ชะแมบทองได้แสงปริมาณน้อยๆมือเย็นก็ไม่แนะนำเลยนะครับ พอได้มาแล้วก็นำไปปลูกในบริเวณที่เราเล็งๆไว้แล้วก็ได้แสงแดดเต็มวันหลังจากนั้นก็นำดินเดิมนั่นแหละโดยนำดินเดิมขึ้นมา1ส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนเอาดินเดิมที่เรามาปรุงแล้วนะครับรองพื้นไปก่อนจากนั้นก็ตามด้วยเจ้าปุ๋ยอย่างปุ๋ยละลายช้าสูตร 13 13 13 นะครับหรือเป็นปุ๋ยละลายเร็วก็ได้ใส่ลงไปให้เขาสัก1หยิบมือเพื่อช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตในช่วงระยะแรกของเขานั่นเองนะครับ นอกจากนี้เราก็กลบดินนะครับและถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ควรจะค้ำยันไว้ด้วยเป็นดีที่สุดเพื่อป้องกันการคลอนแคลนของราก ในกรณีที่มีลมมาปะทะส่งพุ่มทำให้รากที่กำลังจะเดินดีๆอยู่นั้นต้องมีอันขาดวิ่นลงไปนะครับก็ช่วยเขาด้วยการค้ำยันไว้สักนิดหนึ่งและถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับก็การค้ำยันนั้นควรจะยาวไป1ปีเป็นอย่างน้อยเลยในเรื่องของการดูแลรักษาเป็นประจำวันนะครับถ้าเป็นไปได้ก็รดน้ำให้เขาทุกวันวันละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนอกจากนี้แล้วถ้าหากเราไม่ต้องการรดน้ำมากนะครับก็แนะนำว่า
Okay.
เจ้าชะแมบทองสามารถจะไปปลูกในพื้นที่ใกล้ๆริมน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เจริญเติบโตดีมากๆเลย ส่วนในเรื่องของการให้ปุ๋ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดนะครับเราใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็โรยลงไปให้เขาทุก15วันถึง30วันแบบนี้เจ้าชะแมบทองจะเจริญเติบโตดีแล้วก็แข็งแรงอย่างไรก็ตามอย่างที่มือเย็นบอกไปนะครับว่าเจ้าชะแมบทองนั้นเป็นต้นไม้ที่เติบโตเร็วอยู่แล้วหากท่านเป็นคนที่ผิดหวังในการปลูกไม้ยืนต้นอื่นๆชะแมบทองจะสร้างความอุ่นใจและสร้างความมั่นใจให้กับท่านได้ว่าท่านเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ได้เจริญเติบโตงอกงามดีครับ สำหรับเรื่องโรคและแมลงเป็นที่น่ากังวลอย่างหนึ่งว่าเจ้าชะแมบทองนั้นเป็นต้นไม้ในลำดับต้นๆที่ถูกจ้องทำลายโดยเจ้าแมลงปากกัดต่างๆนะครับโปรดปรานมากๆไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนแมลงยีนูนหรือด้วงต่างๆรวมไปถึงหนอนนะครับถ้าหากท่านเจอในปริมาณที่ไม่มากเราก็จับออกหรือเด็ดออกเนาะแล้วก็ถ้าหากเจอปัญหาต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เกิดการระบาดแนะนำให้ใช้บิวเรียแล้วก็เมทาซานผสมน้ำไปพร้อมๆกันเลยนะครับฉีดพ่นสามารถจัดการกับแมลงปากกัดได้ด้วยนอกจากนี้ถ้าหากเจอหนอนในปริมาณมากๆแล้วเราเอาไม่ไหวนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ชีวภัณฑ์อย่างเจ้าไลนิ่งนะครับ เก่งมากๆในการจัดการกับหนอนนะครับฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆจะช่วยจัดการหนอนเหล่านั้นให้สู่ขิตแล้วก็ทำให้เจ้าต้นชะแมบทองของเรานั้นไม่มีใบขาดวิ่นอันเนื่องมาจากการเข้าทำลายกัดกินของหนอนนั่นเอง ชะแมบทองเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกด้วยหลายเหตุผลเลยนะครับด้วยใบสีทองแบบนี้ด้วยเหตุนี้ในการเลือกพื้นที่ปลูกนะครับแนะนำว่าการใช้งานทางด้านภูมิทัศน์หรือการนำไปตกแต่งสวนให้สวยงาม นำเจ้าต้นชะแมบทองไปปลูกไว้หน้าไม้ยืนต้นที่มีใบสีเขียวเข้มหรือถ้าจะปลูกก็เป็นไม้พุ่มก็ควรจะให้มีฉากหลังเป็นต้นไม้ที่มีใบสีเข้มต่างๆจะช่วยขับเน้นซึ่งกันและกันทำให้สวนของเราสุขสว่างดูมีออร่าขึ้นมามากๆเลยนะครับเชียร์ให้ท่านที่มีพื้นที่ใหญ่โตนำมาปลูกในฐานะไม้ยืนต้นกลางแจ้งแล้วก็ถ้าหากท่านมีพื้นที่เล็กน้อยหน่อยแล้วก็มีพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันก็ปลูกเข้าในฐานะไม้พุ่มได้เช่นเดียวกันนะครับน่าปลูกจริงๆครับหามาปลูกกันนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นเรามีประจำอยู่ที่มือเย็นสตูดิโอนะครับหากท่านที่เป็นท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วก็หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยและเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครเลยนะครับและถ้าหากท่านคิดเห็นว่า คลิปเจ้าชะแมบทองนั้นเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรของท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับรวมไปถึงทุกท่านที่ปลูกต้นไม้แล้วก็รักสวนของเรา รักต้นไม้ของเรารักลูกของเราแล้วก็ รักสัตว์เลี้ยงของเรานะครับไม่อยากให้การกำจัดโรคและแมลงที่เข้ามาทำลายต้นไม้ของเรานั้นใช้สารเคมีไปเพื่อป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชแล้วก็เชิญชวนทุกท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับไม่ว่ากันในเรื่องของไตรซานและลามิน่าในการป้องกันกำจัดโรคศัตรูพืชแล้วก็รวมไปถึงแมลงปากกัดแมลงปากดูดต่างๆก็ให้ใช้บูรินแล้วก็เมทาซานนะครับมีปัญหาเรื่องหนอนใช้ไลนิ่งแล้วก็รวมไปถึงถ้าหากมีปัญหาเรื่องทากหอยทากแล้วก็รวมไปถึงหอยเจดีย์ต่างๆนะครับ ใช้ไลซินัสชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมสามารถจัดการเจ้าโรคและแมลงศัตรูพืชต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือปลอดภัยกับระบบนิเวศของเราทำให้เราลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเราใช้สวนได้อย่างมีความสุขปลอดภัยจากสารเคมีนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ เจ้าชะแมบทองหรือทองนพเก้าก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับเจ้าชะแมบทองเป็นไม้ไม่ผลัดใบนั่นหมายความว่าตัวเขาเองจะไม่ได้ทิ้งใบร่วงหล่นเป็นในคราวเดียวแต่ว่ามีการทิ้งใบร่วงหล่นเป็นประจำเลยเพราะฉะนั้นก็ควรจะเก็บกวาดหรือรวมไปถึงในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับตัวเขาเองเป็นต้นไม้ที่มีการให้กิ่งก้านออกมาในบริเวณตัวก้านเนี่ยเยอะมากๆนะครับถ้าหากเราต้องการให้ตัวทรงพุ่มโปร่งขึ้นก็จำเป็นจะต้องมีการเข้าไปตัดแต่งกิ่งด้วยกรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับก็จะทำให้ตัวทรงพุ่มโปร่งโล่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็รวมไปถึงกิ่งตายกิ่งแห้งต่างๆแบบนี้เราก็ตัดออกได้เช่นเดียวกัน